ต่อลูกเสือไทยอย่างล้นพ้น บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเบิกนายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เบิกทายาทของลูกเสือ ลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือ เข้าเฝ้ารับพระราชทานเหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2567 และนายวรัตน์ พฤกษาทวีกุล รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ทำหน้าที่เลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ นำกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ และเบิกการแสดงรำลึก 114 ปี เกียรติภูมิลูกเสือไทยตามลำดับ พร้อมทั้งขอรับโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารกิจการลูกเสือ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เหล่าลูกเสือทั้งปวง และประสบนิกรชาวไทยสืบไป
กราบเรียนพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี ผู้แทนพระองค์ ข้าพเจ้านายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ขอเบิกทายาทลูกเสือ ลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือที่ประกอบความดีความชอบ ได้ช่วยชีวิตผู้ตกอยู่ในอันตราย เข้ารับพระราชทานเหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2567 จำนวน 16 ราย เป็นชั้นที่ 1 จำนวน 6 ราย ชั้นที่ 2 จำนวน 4 ราย และชั้นที่ 3 จำนวน 6 ราย ตามลำดับดังนี้ 1 เหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่ 1 1 ทายาทของนางสาวพิมพ์ทองสมบัติ ผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 2 ทายาทของนางสาวกนกวรรณ ศรีผง ผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 3 ทายาทของเด็กชายณัฐพงษ์ ขำกระแส ลูกเสือสำรอง โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 4. ทายาทของนางสาวปานรินทร์ชูประเสริฐ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 5. ทายาทของนางสาวสุนิชายอดนิโรธ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 6. ทายาทของเด็กหญิงพิมพ์ชนกมีศรี เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ทั้ง 6 รายได้ช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ที่ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้รถบัส ที่นำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จนตัวเองเสียชีวิต เหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่ 2 1. เด็กหญิงพิมพาดาเพ็งไพฑูรย์ เนตรนารีสำรอง โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี 2. เด็กหญิงนฤพรรัตนเกาสัน เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ทั้งสองรายได้ประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม ที่ประสบอุบัติเหตุไฟไหม้รถบัส ที่นำนักเรียนไปทัศนศึกษากรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 จนตัวเองได้รับบาดเจ็บ 3. นายพรายเงินดีอ่อน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนวัดศรีชนประชาสรรค์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุไฟไหม้รถยนต์ ขณะที่รถยนต์เริ่มมีควันไฟก่อนที่ไฟจะลุกลามไหม้รถยนต์จนเสียหายทั้งคัน ได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจนน้ำบริเวณเกาะกระดานจังหวัดตรัง ให้ได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย 4. นายวีรพัฒน์ม่วงกุล ลูกเสือวิสามัญโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารจังหวัดลพบุรี ได้ประกอบความดีความชอบแสดงความกล้าหาญช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการจนเหตุไฟไหม้บ้าน ในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีได้อย่างปลอดภัย เหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่3 1. นายรัชตะสุขแจ่มลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนศรีชนประชาสรรค์จังหวัดนครศรีธรรมราช 2. นางสาวกันสุดาสามสุวรรณเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนศรีชนประชาสรรค์จังหวัดนครศรีธรรมราช 3. นางสาวทิติมาวารีรองผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนศรีชนประชาสรรค์จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้ง3รายประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจมน้ำบริเวณเกาะกระดานจังหวัดตรังจนได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย 4. เด็กชายอมรเทพเมษาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียน หาดอมราอักษรวิทยาจังหวัดสมุทรปราการ ได้ประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญโดยได้ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจมน้ำจนสามารถนำตัวผู้ประสบเหตุ ขึ้นจากน้ำได้อย่างปลอดภัย 5. เด็กชายณัฐพลศรีสุวรรณลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านย่านซื่อจังหวัดตรัง ได้ประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญ โดยได้ช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ตกน้ำ จึงดำน้ำลงไปผูกเชือกกับรถยนต์
ขออนุญาตหน่อยครับ
เพื่อลากรถยนต์ขึ้นมาจากน้ำจนสำเร็จ และได้รับความช่วยเหลือนำผู้ประสบเหตุจำนวน2รายออกจากรถได้อย่างปลอดภัย 6. นายศักดาน้อยเจริญเจ้าหน้าที่ลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้ประกอบความดีความชอบและแสดงความกล้าหาญทำการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถยนต์รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์ซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสก่อนนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
อืม
กราบเรียน พลเอก
จะปิด
สุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ผู้แทนพระองค์ ข้าพเจ้านายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการขอนำลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือทบทวนคำปฏิญาณ ลูกเสือ เตรียมกล่าวคำปฏิญาณตรง ลูกเสือสำรอง กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญ เนตรนารี สมาชิกผู้บำเพ็ญประโยชน์ และบุคลากรทางการลูกเสือ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง
นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการนำลูกเสือกล่าวทบทวนคำปฏิญาณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ผู้แทนพระองค์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี จะได้กล่าวโอวาทค่ะ
วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้า มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์